ในฝันบอกให้น้องไว้
ครับ
บอกบอกเงินในฝันให้น้องไว้พอดี มันไม่ได้เงินจากเจ้านายมาเป็นเป็นเดือนไงมันไม่เงินไม่เยอะแล้วครับแต่ว่าฝันว่าให้น้องไว้ก็เลยเขาต้องเอามาให้
ครับ แต่ว่าไม่
แบบ
ไม่เคยรู้จักแต่ว่าฝันเห็น
ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
ครับ แต่ว่าฝันเห็น
ขนลุกเลยเนี่ยยังขนลุกอยู่เลยแฟนก็ไม่รู้จัก
ครับ
บอกว่าอยู่ดีแปลกแปลกแบบแปลกมากเลยนะพอฝันได้ได้คืนเดียวอ่ะแล้วก็
เดี๋ยว
สองวันนะได้ตังค์อ่ะเขาโอนตังค์มาให้ครับเจ้านายโอนตังค์มาให้จริงๆเลยอ่ะ
ครับ
แฟนบอกว่าจะเอาตังค์ให้น้องอุ๋งอิ๋งเหมือนกัน พอดีก็อุ๋งอิ๋งมานี้พอดีเลยว่าเอ้าเห็นป้ายพอดีเลย
ที่ที่แรกนี่ไม่รู้จักเลยใช่ไหมครับ
แต่ผมอะติดตามเฟซเพจไอ้พวกนี้เฟซอยู่พวกอะไรตั้งดูตามในเฉยๆแต่ว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยเคยชวนนะอยากจะไปบ้านอะอยากจะไป
ครับ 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 พอดีมาเล่นอยู่นี่เลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ตอนนั้นนะผมอะผมติดตามไปทีหนึ่งที่ที่สิงห์บุรี
ครับสิงห์บุรีเคยไปอยู่ครับแต่ว่าสุพรรณยังไม่เคยมาครั้งแรก
อ่า งานวัดผมเคยไปแล้วโอ้โหผมดันด้นไปหา
ครับ
แต่ว่าไม่ไม่ถึงไปไม่ถึงแต่แฟนผมไม่รู้จักไม่เคยรู้เลย
อันนี้อยู่อำเภอไหนครับ
ผมอยู่ดอนเจดีย์สุพรรณนี่แหละครับ
ไกลไหมจากนี่
โอ้โหออกไปนี่ก็ไกลเหมือนกัน
ไกล
ไกลไกล
ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว
เอ้ยหรอ
กำลังถ่ายรูป
พ่อคือมาลีอยู่ในเด้ คุ้มข้างหลังเลยคุ้มข้างหลังคุ้มแผงหลัง กล้องหลังเลย
เนี่ย มายังไม่เล่นเลย มาเยอะแล้วครับ เอฟ ซี แถวนี้ก็เยอะเหมือนกัน
เยอะเยอะครับแต่เพียงภาคกลางอ่ะ
ครับ
คือเรื่องเขาเขาว่าเขาเขาเรื่องการบัตรเท่านั้นเนี่ย ก็คนดูนะเขาอยากดูนะแต่ว่าถ้าบัตรแพงอ่ะ คนที่ภาคกลางอ่ะเขาไม่ค่อยสู้เรื่องบัตรพวกอะไรถ้าบัตรถ้าถ้าหนึ่งร้อยร้อยกว่าบาทเนี่ยยังพอสู้ได้
ครับ ผมไม่ ผมไม่รู้ว่า ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ ใช่ครับ
แม่หน่อยขายเสื้ออยู่ด้านทางเข้า ทางขายตั๋ว
ถ้าเข้า
มีครับเสื้อมี
เดี๋ยวได้แวะไปซื้อสักตัวก่อน
ยังมาทันได้ sound check ครับเพราะว่าพี่น้องก็มาหลายแล้วครับ มาแล้ว
ตัวยา คือเป็นยานนะครับ
เนี่ยเพิ่นมา เพิ่นฝันเห็น
ระวังมันระวังมันมันมันดึงดับดิ
บ่เมินดอก
มันดึงดับ
เพิ่นฝันเห็นเพิ่น
มาดูนะมาดู
มาดู
รับตังค์มาให้ให้น้องหญิง นะ ไม่น่าเชื่อว่า อิทธิฤทธิ์แรงจริงๆยอม ยอมจริงยอมเลยแหละโอ้โหเรานี่ขนลุกเลย เขาฝันได้ไงอ่ะ นะ
ฝันว่าจะไหน
เขาฝันจริงๆอ่ะ เอ้าไม่อันไหนเนี่ยไม่ทายไหนเนี่ยกล้องกล้องไหนเดี๋ยวดู กล้องกล้องอันไหนแม่เนี่ยอ๋อเห็นแล้ว
ฝันแบบว่า ฝันว่ามาหา
อ่ะแม่
มากอดน้องแล้วก็เลยขอขอว่าไอ้ให้ให้เจ้านายโอนเงินให้แหน่แบบเฮ็ดงานแล้วเป็นเดือนแล้วนะจ้ะเฮ็ดงานแล้วเป็นเดือนเจ้านายบ่โอนจักเทื่อ
ถ่ายรูปก่อน
อ่า ถ่ายบ้าง อยู่นี่แหละเดี๋ยว ถ่ายให้หน่อยครับถ่ายถ่ายให้หน่อย ครับถ่ายกับน้องหน่อย
คนซื้อมาจะไปขอ
โอ้เห็นตัวจริงแล้ว โอ้ขนลุก จริงๆนะคือเรื่องเรื่องเรื่องน่ะคือผมเจ้านายอ่ะไม่ได้ให้ตังค์ผมมาเป็นเดือนไง แต่ในความฝันนะน้องเขาไม่ผมไม่รู้จักหรอกน้องไปเข้าฝันผมเอง
ฝากพระเอกไปไว้ก็ได้จ้ะ
อยู่ดีๆอ่ะเขาฝัน
พ่อของของหลัก
เขาฝันแล้วบอกว่า อันนี้คือว่าจะให้ตังค์น้องเอาจริงๆเลยว่าความฝันนะว่าจะให้ตังค์น้อง
อะไรอ่ะพ่อบักม่วง
ถ้าได้ตังค์มาตังค์ก็เยอะ ได้ต่อยมะม่วงที่บ้านมาให้
อ้าว พ่อภัทรวุฒิมาแล้วครับ
ดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตาย
โอ้โห พ่อ
ตังค์มาให้เฉยๆเลยอ่ะ
พระเอก
ใช่ที่ทำงานผมอ่ะ
โอ้ท่าน
เอามาให้แต่เงินมันไม่ได้เยอะมากมาย ก็ก็เลยต้องเอามาให้น้องไงตอนบอกให้น้อง
ได้ป่ะพ่อ
ก็งงว่าไม่คิดแต่ปฏิหารย์มันเกิดได้ยังไงเราไม่คิดอ่ะผมดูในทีวีจริงดูคนนู้นดูคนนี้นะเขาไปเขาหาเงินมาเรื่อยๆผมคิดว่าจะจริงเรื่องคอนเทนต์มากกว่ามั้งอะไรคิดกันอย่างนี้ไง แต่บังเอิญเกิดตัวเองจริงๆเรื่องจริงเลย ผมไม่คิดว่านะไม่น่าเชื่อว่าน้องอ่ะ ใครไม่เชื่อไม่รู้นะแต่ผมเชื่อแล้วอ่ะเชื่อจริงๆแล้วนะแต่ที่ไม่เคยไปอะไรก็รู้จักกัน ก็โอ้โหเจอจริงๆเจอน้องเรื่องน้องเหตุการณ์กับแฟนจริงๆแฟนไม่ค่อยได้ไม่ได้ดูอะไรหรอกแต่ผมแบบเป็นคนติดตามสาวน้อยตั้งแต่สมัยพ่อเขาผมเคยดูมาเรื่อยๆจนมาเจอว่าน้องนี่ดังสุด เก่งน้องนี่เก่งมากยอม นะนี่เจอตัวจริงแบบสุดๆเลยเนี่ยขนลุกเลย
คนละคนลุก
ขนลุกเลยขนลุกจริง
เหมือนปาฏิหาริย์เนาะ
ใช่มันมันมันคือเราไม่เคยคิดเชื่อไงคือไม่ได้เชื่อว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่คุยกันทุกวันเลยนะบอกว่ามันเป็นได้ยังไง จากที่มันไม่ได้มาเป็นเดือน อ่าแล้วแล้วอยู่ดีอ่ะฝันหาน้องคืนเดียว อยู่อีกสองวันเจ้านายโทรมาตังค์ให้ ทั้งทั้งที่มันไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ไงก็รอแล้วรอแล้วก็ไม่เคยให้เท่าไหร่ก็ไม่เคยพูดอะไรเงี้ยพอฝันถึงน้องปั๊บได้ตังค์ผมก็บอกว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ไง ทั้งทั้งที่ผมก็ไม่ใช่คนอีสานผมคนดอนเจดีย์สุพรรณนี่เอง แต่ผมมาเคยไปดูน้องที่หนึ่งครั้งหนึ่งที่สิงห์บุรีงานงานเป็นงานวัดอ่ะ โอ้น้องอยู่ไกลลิบมากแล้วเป็นตัวเล็กๆผมไปยืนหน้าเวทีก็ไปไม่ถึงคนเต็มเขาหาไม่ถึง แต่ผมเชื่อที่ว่าน้องอ่ะมีปาฏิหาริย์จริง ใครใครผมบอกว่า ผมไม่เคยไม่ใช่คนทหารนะแต่จริงอ่ะนี่เขาก็อยู่อยู่ยโสนะเป็นคนยโสแต่ก็ไม่เคยรู้จักไม่รู้จักน้องไม่เคยเพราะว่าความไม่เคย มาฟันถึงน้องนี่แฟนผมไม่เคยเชื่อด้วยนะ ไม่เคยเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์อะไรเงี้ยแต่เขาอ่ะมาเรื่องเงินนี่แหละ เรารอแล้วมันก็ไม่มาแต่อยู่ดีน้องไปเข้าฝันบอก บอกว่าเขาไปเข้าฝันแล้วนี่ไปบอกว่าเดี๋ยวถ้าได้ตังค์อ่ะจะให้น้องห้าร้อย ก็เลยต้องเอามาให้ก่อน ได้จริง ก็มันได้จริงอ่ะเราจะไม่โกงจะพกตรงไหนอ่ะเราจะโกหกได้ไง
ผู้หญิงรำฉากแรกนะไปแต่งหน้าได้แล้ว
อืมมันเป็นเรื่องจริง
รำฉากแรกค่ะ
แล้วเราเห็นน้องตัวจริงก็วันนี้เลยจะจับเต็มๆ
เอา ผมไอ้พี่รับก่อน คุณนี่ดิ
โอเคครับ น้องน่ารักจริงๆน่ารักมากขอให้ขอให้ได้ดีด้วยนะคมชัดลึก ขอให้ได้คมชัดลึกเลยนะ จริงจริงจริง ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ยังก่อน ป้าพี่นางเฝ้าอยู่เบิดนอนเฝ้าอยู่เบิดขึ้นกับบ่มาเข้าฝันพี่เด้อ อีหลีมิดซีรีอยู่มิแต่ยุ้งยองอยู่มื้อคืน
เอามานั่นนี่เดี๋ยวขึ้น
นอนอยู่ศาลาพักสงฆ์เลยเหรอยุ้งยองไป ดีได้ล่ะเย็นดี
เอาเย็นตัวเนาะ
ไม่ปกติถ้านอนพักแรมก็จะนอนศาลาพักสงฆ์ตลอด มันหว่องดีมันมีไฟฟ้า
ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากพี่น้องกดติดตามได้ด้วยครับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
เจ้าไปอยู่ผู้เดียวโลดข่อยว่าไปดอกไอ้
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ